สรุปหนังสือปลุกยักษ์ในตัวคุณ Awaken the Giant Within เป็นหนังสือพัฒนาตนเองที่เขียนโดยโทนี่ โรบิน ตีพิมพ์ในปี 1991 ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในหนังสือพัฒนาตนเองที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด นำเสนอแนวคิดว่าทุกคนมีศักยภาพมหาศาลซ่อนอยู่ภายใน เปรียบเสมือนยักษ์ที่รอการปลุกให้ตื่น หนังสือนี้เน้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตผ่านการควบคุมความคิด อารมณ์ ร่างกายและการตัดสินใจในชีวิต เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แก่นหลักของหนังสือคือการควบคุมสิ่งที่เรียกว่าสภาวะภายในของเรา ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เราสามารถเลือกวิธีรับรู้และตอบสนองต่อมันได้ ความสุขและความสำเร็จไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามี แต่เกิดจากวิธีคิดและการให้ความหมายกับประสบการณ์ของเรา หนังสือนี้นำเสนอเครื่องมือและเทคนิคที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเพื่อยกระดับทุกด้านของชีวิต หลักการสำคัญ 1. พลังแห่งการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่แน่วแน่ เขาเน้นว่าการตัดสินใจที่แท้จริงคือการตัดขาดจากทางเลือกอื่นๆทั้งหมด เมื่อเราตัดสินใจอย่างแน่วแน่และไม่ยอมให้มีทางเลือกอื่นการกระทำจะตามมาโดยอัตโนมัติ 2. ระบบความเชื่อและค่านิยม ความเชื่อคือสิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นความจริงและมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและการกระทำทั้งหมดของเรา เขาสอนวิธีระบุและเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดเราไปสู่ความเชื่อที่เสริมพลัง ค่านิยมคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญในชีวิต การจัดลำดับค่านิยมให้สอดคล้องกับเป้าหมายจะช่วยขจัดความขัดแย้งภายในใจ 3. กฎของการยึดถือและความเจ็บปวด มนุษย์มีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและแสวงหาความสุข เขาสอนให้เชื่อมโยงความเจ็บปวดกับพฤติกรรมที่ไม่ต้องการและเชื่อมโยงความสุขกับพฤติกรรมที่ต้องการเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน 4. เทคนิคการสร้างสภาวะความเป็นเลิศ สภาวะทางอารมณ์และร่างกายมีผลต่อความสามารถและการตัดสินใจ เขาแนะนำวิธีควบคุมร่างกาย ลมหายใจการเคลื่อนไหว คำพูดและจังหวะของเรา เพื่อสร้างสภาวะที่เอื้อต่อความสำเร็จ 5. การตั้งคำถามที่ทรงพลัง คำถามที่เราถามตัวเองกำหนดสิ่งที่เรามุ่งความสนใจและความหมายที่เราให้กับชีวิต เขาแนะนำให้เปลี่ยนจากคำถามที่จำกัดเช่น ทำไมฉันถึงล้มเหลว เป็นคำถามที่เสริมพลังเช่น ฉันจะเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นี้ได้อย่างไร 6. ภาษาและคำพูด ภาษาที่เราใช้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกและการรับรู้ เขาแนะนำให้ใช้คำพูดที่เสริมพลังแทนคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจเช่นเปลี่ยนจาก ฉันโกรธ เป็นฉันรู้สึกไม่พอใจนิดหน่อย 7. การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นแหล่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ แนะนำวิธีสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าใจความต้องการของผู้อื่น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน 8. การกำหนดเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนให้ทิศทางและแรงจูงใจในชีวิต เขานำเสนอวิธีการตั้งเป้าหมายแบบสมาร์ท เฉพาะเจาะจงวัดผลได้ บรรลุได้จริง สมเหตุสมผลและมีกำหนดเวลา และการวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างเป็นขั้นตอน 9. การควบคุมเวลาและชีวิต เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เขาแนะนำวิธีจัดลำดับความสำคัญการจัดการเวลา และการมุ่งเน้นสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต 10. กฎแห่งการให้ การให้นำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจมากกว่าการรับ เน้นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่นและการสร้างคุณค่าให้กับสังคม ร็อบบินนำเสนอเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง 1. การตัดสินใจเด็ดขาด ตัดสินใจอย่างแน่วแน่และลงมือทำทันที 2. การเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด ระบุและท้าทายความเชื่อที่ขัดขวางความสำเร็จ 3. ภาษาและคำถามเชิงบวก ใช้คำพูดและคำถามที่เสริมพลัง 4. การจัดการสภาวะทางร่างกายและอารมณ์ ควบคุมท่าทาง การหายใจและการเคลื่อนไหว 5. การใช้จินตนาการอย่างสร้างสรรค์ มองเห็นภาพความสำเร็จก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง 6. การพัฒนาแบบก้าวกระโดด แสวงหาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แทนการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อย สรุปและการนำไปใช้ หนังสือปลุกยักษ์ในตัวคุณ ไม่ใช่แค่หนังสือให้ความรู้แต่เป็นคู่มือปฏิบัติการสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต เขาเน้นย้ำว่าความรู้ที่ไม่ได้นำไปปฏิบัติเป็นเพียงข้อมูลไม่ใช่พลัง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แนวคิดสำคัญของหนังสือคือเราทุกคนมีพลังในการควบคุมชีวิตของตนเองผ่านการตัดสินใจที่เราทำในแต่ละวัน แม้เราไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ภายนอกได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเลือกวิธีตีความและตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ด้วยการปลุกพลังยักษ์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา เราสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ความสุขและความสำเร็จได้อย่างแท้จริง